สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ ปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณนะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็เพ่งมองไปที่หน้าไพ่
ให้ทุกท่าน
แล้วก็เรามาดูคำทำนายหน้าไพ่กันนะคะ ขอให้หน้าไพ่ทำนายมาเนี่ยเป็นชะตาชีวิตของพวกคุณนะคะ โชคชะตาปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เป็นของพวกคุณที่เข้ามารับชมรับฟังโดยเฉพาะเลยนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะมีการเติบโตเติบใหญ่ คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้ การงานการเงินธุรกิจการค้าขายการทำกำไรการลงทุนต่างๆ การงานต่างๆ ที่สะดุดที่ผิดพลาด ที่ไม่สมหวังดังที่ปรารถนา ต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับร้ายกลายเป็นดี ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะดวงชะตาของคุณเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีแนวโน้มในการเติบโตที่ดีขึ้น สิ่งที่รอคอย สิ่งที่เฝ้าหวังมุ่งหวัง กำลังจะประสบความสำเร็จขึ้นในโชคชะตาของคนที่เข้ามาเลือกวันนี้นะคะ คุณจะเกิดความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวาดหวังไว้คาดหวังไว้ ก็จะสำเร็จ อยากมีเงินมีทอง มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สิน หรืออยากมีอะไรก็ตามที่คุณอยากได้เนี่ย จะสำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ อาจารย์จะมาเปิดไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ ปัญหาเก่าๆ อุปสรรคเก่าๆ ที่คุณเฝ้าคิด อยู่ในจิตใจของคุณว่าเมื่อไหร่มันจะออกไป ว่ามันจะหมดไป ใครที่ทำร้ายคุณ ใครที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ใครที่มาทำไม่ดีกับคุณ ศัตรูหมู่มารต่างๆ ที่คุณคิดว่าทำไมต้องมากระทำในสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ คนเหล่านั้นกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ คุณกำลังจะมีชัยชนะเหนือสิ่งต่างๆ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะ จะได้รับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นภายในเร็ววันนี้ อุปสรรคขวากหนามต่างๆ กำลังจะออกไปจากชีวิตคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการ หมดเวลาแห่งความ ทุกข์ระทมใจ เศร้าใจเสียใจได้แล้วนะคะ ให้ลุกขึ้นมา ยืนหยัด ด้วยตัวเองให้ได้ คุณจะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณ อยู่รอบข้างกายคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรในหัวข้อวันนี้อาจารย์ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ